I don't really want no friends now. Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this?
สวัสดีครับ อยู่กับเราช่องพังออมสินนะครับผม วันนี้นะครับก่อนนอน เราจะพาไปโยนหญ้านะครับ ให้ช้างนะครับ จะไปดูน้องช้างนะครับ ทั้งสามเชือกนะครับว่า ตอนนี้ก็ทำอะไรอยู่ครับ ไปเลยครับผม ตามมาเลยครับ กินเลย กิน ไปช้าง ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา 2 ทุ่มกว่าๆนะครับผม วันนี้เราจะพามาดูนะครับว่าสามแสบทำอะไรนะครับผม บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนวันนี้ไม่ฝนไม่ค่อยตกนะครับ เมื่อวานฝนตก แฉะมากเลยครับผม ฝนสาดมานะ เนื่องจากโรงช้างของเรามันสูงนะครับ แล้วเวลาฝนสาดมานี่ ทำให้ แฉะนะครับ น้องช้างนอนไม่ค่อยได้เลยเมื่อคืนครับ อันนี้โตโต้ครับผมโตโต้ครับเร็วลูกแล้วครับ เสียงหน่อย เสียง โอ้เสียงหวานจังเลย นะฮะออมสินออมสินเป็นไงบ้างออมสิน นะครับ อันนี้ก็ก่อนนอนนะครับ เราก็จะ มาดูความเรียบร้อยนะครับ <coughs> มาโยนหญ้า ให้น้องช้างนะครับ ตอนนี้ก็ทุ่งกุลาครับผมทุ่งกุลา ทุ่งกุลานะครับ เฮ้ เอา ก่อนนอนนะครับ เราก็จะมาโยนสับปะรดนะครับ โยน ให้น้องช้างนะครับ ตัวละ รถใสนะครับ บรรยากาศวันนี้ดีนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ว่าฝนไม่ตกนะครับ แต่ละวันนะครับน้องช้างกินเยอะมากนะครับ วันนี้ โอ้ กินเกินตัวละ200 โลแล้วมั้งวันนี้นะครับ กินเยอะนะครับกินทั้งวันนะครับ ในแต่ละวันไม่ได้ทำอะไรนะครับน้องช้างเรานะครับกินแล้วก็นอนครับ สบายเหมือนหมูเลย ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเอาสับปะรดมาให้น้องช้างนะครับ แม่ มานี่ดิแม่ ตั้งกล้องก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะ เอาสับปะรดมาให้น้องช้างนะครับ อาจจะมืดๆหน่อยนะครับเพราะว่าโรงช้างของเรานี่ไฟ ไม่ค่อยสว่างครับผม นะครับผมก็ทักทายบรรยากาศช่วง ดึกๆนะครับผม นะครับ สับปะรดเราก็จะโยนให้ ผมก็จะให้ตัวละรถใส่อย่างนี้นะครับผมให้เยอะกว่านี้ก็ น้องช้างก็จะเหยียบ ทิ้งนะครับ เพราะว่าถ้าเยอะเขาก็จะเลือกกินนะครับ เหยียบทิ้งอะไรทิ้งนะครับผม วันนี้นะครับพ่อควาน ไม่ว่างนะครับพ่อควานไปปลูกหญ้าให้น้องช้างนะครับก็เลย ไม่ได้ถ่ายคลิปน้องออมสินให้ดูเลยครับผม นะครับก็เลยมาถ่าย ตอนช่วงดึกๆนี้นะครับผม ทักทาย FC ช่วงดึกๆนะครับผม เนี่ยครับน้องออมสินของเรานะครับ ดาราประจำช่อง ออมสิน เสียงนะลูกเร็วเสียงเร็ว เสียงหวานหน่อยเร็วเสียงหน่อย โอ้ไม่สนใจเลยออมสินกินอย่างเดียว นี่ครับภารกิจในแต่ละวันก่อนนอนนะครับ ในการดูแลช้างในการเลี้ยงช้างของ ผมนะครับของควานไก่นะครับก็ จะเป็นแบบนี้ทุกวันนะครับ บางวันถ้าเขากินไม่อิ่มนะครับเขาจะส่งเสียงร้องนะครับ จะส่งเสียงร้องเลยบางวันถ้ากินไม่อิ่ม พ่อควานก็ต้องลุกมาดึกแค่ไหนก็ต้องลุกมาครับ ครับผมก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ ช่องพังออมสินด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ขอคำว่าสวัสดีครับราตรีสวัสดิ์ครับผม